ไปไหนเรามีกันเยอะ เราไปไหนก็
ตอนนี้น่าจะเป็น
แดง
ไอ้ที่หนึ่งอ่ะไอ้มองโมค่ะ มองโมแล้วก็ตบหน้าที่มองโม
มองไมคะกับมองไมคะแบบเป็น
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
โปรสองคนเลย
อย่าเพิ่งยิง เพราะผมจะตีคืนไง
อุ้ยตกใจอีโมมอนเลยสัส
ก็เป็น
อีโมมอนพ่อมึงอ่ะ
ก็มองใหม่ไม่ไหว
ไอ้เยี่ยมอย่าชนกูตกในน้ำ
กูอยู่ตรงนี้ไม่ดีว่ะกูอยู่ตรงนี้ยังจะดีกว่าอีกโอ้มันก็เด็ก
นี่คน เป็นคนกันเอง
โดดไปปุ๊บมันก็จะ
เปรต
เราไม่ทำลายนายหรอกคนกันเอง
ฟันชี้เจ้าชี้เจ้าเจ๊
คนกันเอง
ไอ้เหี้ยโจโดนไอ้เหี้ยโจกำลังโดน ตรงนี้ไม่ดีอย่างหนึ่งไอ้เหี้ยมันเห็น
นะ ยังไงฮีโร่ก็เห็น เฮ้ยมานี่เดี๋ยวมานี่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 ตามมาตามมา อยู่ในนี้ดีกว่า
ต้องอยู่ตรงนั้นน่ะ
อยู่ในนี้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 
มันจะโดดแต่มันจะตบเราไม่ได้ถ้าเราโดด
ไอ้เด็กเปรตมันมาเลยเด็กเปรตเด็กเปรต
นี่ออกไป
ไอ้เด็กเหี้ย
ไม่ได้แอบหรอก
ทางนี้แม่งนั่นดีกว่าแม่งยิงได้เว้ย
อย่าบอมนะ
มึงอย่าออกไปมากนะมึงก็ตาย
เฟิร์สบัตรด้วยกู
เฮ้ยมันตบตรงนี้ได้นี่หว่า
เอวคน
เออเข้าไปใกล้
เดียว ไปยังไปแล้ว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  เอ๊ะ
ไอ้มอนออกไปทำไมเข้ามาเด็กเป็ดมอน
ถึงเรื่องออกมาสิ เจ็บเจ็บ
เปรตพอ ไอเด็กนรกแล้วมึง
ตาย
ตบหัวทิ่มไหม
เฮียโจแม่งยืนเป็นศพ
เหลือลงมาไอ้สัตว์เอ้
เดินได้
ย รอไปสาม
<laughs> แข่ง
ไอ้ยังแม่งมาไอ้เด็กเปรตไอ้เด็กเปรตถอยถอย
ไม่ทำร้ายไม่ทำร้ายกันให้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  กันให้กันให้ กันให้กันให้
มันดักไอ้แต่มันดักก็หมดเลย
กันให้กันให้เรากันให้เรากันให้ แล้วแต่เรากันให้เรากันให้ กันให้กันให้กันให้
ไอ้เฮียมอนบ๊ายบาย
บอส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 
กันให้
บอส ออกมาแล้วบอส
เดี๋ยวไงพวกมึงก็ต้องตายกูมั่นใจกูหนีก่อนดีกว่า
เฮ้ยมึงยิงให้ไปฟันนะเฮ้ยกูจะกันให้ กันให้
กูหนีมีสิทธิ์รอด
อุ้ยเด็กเป็ดแม่งพุ่งมาอย่างเร็วเฮียมองไหมคะ
ดูแบบสั่ง
ตบหัวมันมีทีเดียวก็4,000
เตะเมื่อไรบอกเลย
มีกูเลย
โกอ่ะ
กูต้องเป็นฮีโร่ให้ได้ กูเป็นฮีโร่ให้ได้
โกอีกแล้วอ่ะ มันโกอ่ะ
โอ้ยเก็บอดเลย
กูบอกแล้วกูหนีออกมาดีที่สุดเว้ย
อืมโกเหรอ
เชื่อกูยัง
ไอ้เฮียมอนเป็นฮีโร่
ใครตาม ใครตามกูไม่ใครตาม
มอนหรือเฮียโจ
นี่แหละ
เฮียมอนกับใครไม่รู้
กู
โลไปแค่มัน
เป็นฮีโร่
ใครตามกูไม่จะมึง
เอว โล
กำลังมาอีหาย
พอดูนะเดี๋ยวมอนก็เป็นไอ้เฮียมอนเป็นฮีโร่แน่เพราะมอนตายยาก
ให้กูของขึ้นเหรอ
ไอเด็กเวน ไอเด็กเป็ด
ให้กูของขึ้นเหรอ
ไอเด็กเป็ด ไออีเห็นไหมล่ะ
ขวานดาไปเลย
อุ้ยฮีโร่
อธิบายแล้วไงเวลาทันพอดี
นี่ว่าไอ้เฮียมอนเนี่ยสัส
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยจะตบหัวกูแตก
ห่วยเอ้ย
ไม่ยอมเป็นเลย
แล้ว
<laughs>
รอปืนแม่งหมดแน่
แม่งโหดจังวะแม่งเลงดียังว่าตบหัวทีเดียวแตกเลย
ไม่ แม่งเอ้ย
แม่งเก่งไว้พวกนี้
ตบหัว
กูก็เก่งนะมึงเลยแต่
ได้แล้วแม่งเลย
โดนตบอ่ะ
เหี้ยโปทะลุไอ้สัส
ไอ้ยี่เกียนไอ้ยี่โปแม่งเข้ามา
ชอบเป็น
แบบที่เนียนดีกว่าเหี้ยแบบมีที่เนียนด้วย
แตก ไป
ถึงยังไงมึงที่เนียนมึงก็ไม่พ้นบอสหรอก
เอาเข้ามาเต็มเลย
บอสมันจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเว้ย
ฟันให้ไหมถ้าผมเป็น
เหรอ
มัน
นี่แบบ
มึงลองเป็นบอสฮีโร่ดิแล้วมึงจะเห็นจุดๆเว้ยจุดๆก็คือคนเนี่ย
ถอย
มันจะเห็นเว้ยคุณอะ
อ๋อ
แม่งคือไอ้อ้วนเนี่ย
แม่งขึ้นไปไม่รอกูเลยมอนมึงสนับสนุนให้กูด้วยนะ
ไอ้โต้ไปตรงนั้นไม่ดีมานี่กับกูเถอะ
ดูการฝั่งนี้ให้
มานี่มานี่ เร็ว
แค่กระจกแตกอะนะ อุ้ยแล้ว
แล้วก็ให้กระจกแตก
ไม่รอกูเลย
ให้กระจกแตก
ใครยิงวะ
แล้วเราก็จะรอด
มันกระโดดขึ้นมาได้
มันกระโดดมาก็ยิงมันดิช่วยกันยิงแล้วกระโดดดิมันจะมาก็กระโดดตบหน้าที่เนี่ย
มันน่าจะขึ้นตรงนี้นะมอนนะตรงขอบเนี่ย
โอ้โห
แต่ขึ้นตรงนี้ได้นะเว้ยขึ้นตรงเนี้ยนั่น
ยอดนะ
อ้าวใครยิงใครยิงมา
ต้องบักเนี่ยตรงหน้าต่างอ่ะ
ใครยิงวะเลย
มันมีคนขึ้นได้นะเว้ยมันแต่มันต้องบัก
จะเข้าวะ เข้ามามันก็ออกเลย
ขอให้โจหลับฝัน
ช่วยกันยิงแล้วก็เป็นฮีโร่ให้ได้มอนโอ้โหชีวิตบานเลย
ดี ขอให้โจตายหา
โอ้
มันกากไอ้ตกเปรตอ้าวมันมาแล้วเริ่มมา
อ่ะเข้าไปเข้าไปเข้าไปเร็ว
ไอ้เหี้ยมึงจะสั่นอะไรมึงเนี่ยเดี๋ยวแม่งเห็น
ไป ไป
สัตว์เลี้ยงมึงอะไม่เห็นแหละดู
ใครตีเฮ้ยเดี๋ยวตีกลับเลยเฮ้ย
ข้างล่างมึงอะ
อย่ายิง
สัตว์เลี้ยงมาเห็นก็เห็นไปดิ
<laughs> ไอ้เหี้ยสัตว์เลี้ยงสองตัวไม่มีเจ้าของ
เฮ้ยอย่าตี
เนี่ย
โตพรุ่งนี้กูไปดูฟาสเจ็ดนะ
อยู่นิ่งๆดีกว่า
ที่ไหนวะ
ก็ที่โรบินสันถูกอนันต์นะก็แล้วแต่เนี่ย
มึงจะไปที่ไหนกรุงเทพอะ
กรุงเทพบ้านกูก็มาที่กูดิ
<laughs> กูไม่ดู
เดี๋ยวก็ต้อง